สวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับผม 6 ไม้ยืนต้นโตเร็วนะครับบังแสงแดดให้ร่มเงานะครับ เนื่องจากว่ามีผู้ชมทางบ้านนะครับ inbox เข้ามานะครับว่าอยากให้แนะนำนะครับต้นไม้ที่โตเร็วและให้ร่มเงาบังแสงแดดได้ดีนะครับผม วันนี้จะมาแนะนำ6ต้นนะครับมีอะไรบ้างเราไปดูกันนะครับต้นที่1นะครับผมคือต้นมะฮอกกานีนะครับเป็นไม้ยืนต้นนะครับ ที่นะครับเจริญเติบโตได้เร็วนะครับลักษณะทรงพุ่มนะครับของมะฮอกกานีนะครับผมจะเป็นไม้ที่มีทรงพุ่มทรงกระบอกนะครับลักษณะใบนะครับเป็นใบสีเขียวมันสีเขียวเข้มนะครับช่วงระยะแรกนะครับถ้าหากเรานำต้นมะฮอกกานีมาปลูกตั้งแต่ตอนเล็กนะครับมันจะนะครับเจริญเติบโตสูงขึ้นไปทางด้านบนอย่างเดียวนะครับจนบางครั้งเวลาเราปลูกนะครับเราจะต้อง ค้ำยันดีๆนะครับเพราะว่าเวลามันโตสูงขึ้นไปด้านบนมันจะไม่สมส่วนนะครับคือลำต้นมันจะดูเล็กอยู่สมมติลักษณะลำต้นยังขนาดความกว้างของเส้นผ่าศูนย์กลางยังอยู่ที่ประมาณ1นิ้ว แต่ความสูงไปประมาณ2เมตร2เมตรกว่าแล้วซึ่งมันดูแล้วมันจะไม่สมส่วนทำให้เวลานะครับ ลมพัดมาแรงๆนะครับต้นนะครับอาจจะเสียหายถึงขั้นหักได้นะครับผม แต่เมื่อถ้าเรานะครับเลี้ยงดูเขาไปเรื่อยๆนะครับผมสักระยะหนึ่งเขาสูงไปได้พอประมาณแล้วนะครับ เขาก็จะเริ่มแผ่แตกด้านข้างทรงพุ่มออกมานะครับ ความกว้างของทรงพุ่มถ้าโตเต็มที่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4-6 เมตรนะครับและมะฮอกกานีนั้นนะครับก็จะมีช่วงหนึ่งที่เขาจะทิ้งใบผลัดใบนะครับผมและก็จะแตกใบใหม่ออกมานะครับไม้ชนิดนี้นะครับจะมีทรงพุ่มทึบดีนะครับเหมาะแก่การปลูกเพื่อบังแสงแดดให้ร่มเงานะครับครับต้นต่อมานะครับก็คือต้นปีบนะครับ ต้นปีบนะครับผมจะเป็นต้นไม้ที่มีทรงพุ่มทรงกระบอกเหมือนกันนะครับลักษณะใบของต้นปีบนะครับก็จะเป็นใบเล็กๆสีเขียวๆนะครับผม มีกิ่งก้านเล็กน้อยย้อยลงมานะครับหลายสาขานะครับ ดอกของปีบนะครับจะออกเป็นช่อนะครับกระจุกกันนะครับสีขาวตามปลายกิ่งนะครับดอกปีบมักจะบานในช่วงเย็นนะครับและที่สำคัญต้นปีบนะครับจะผลัดใบทิ้งใบนะครับผมก็จะได้กวาดหน่อยแต่ไม้ชนิดนี้นะครับผมเป็นไม้ที่เจริญเติบโตได้เร็วนะครับผมลำต้นของเขาเราจะสังเกตเห็นง่ายๆเปลือกของเขานะครับจะแตกเป็นร่องเป็นร่องนะครับเห็นเป็นเปลือกลอยนูนขึ้นมาเลยนะครับผมเปลือกของต้นปีบนะครับต้นปีบนะครับบางจังหวัดนะครับนำมาปลูกบนเกาะกลางถนนนะครับแล้วก็ตัดแต่งนะครับเป็นพุ่มนะครับผมซึ่งต้นปีบก็ สามารถให้ร่มเงาบังแสงแดดได้ดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการอยากจะปลูกต้นไม้นะครับที่เจริญเติบโตได้เร็วนะครับและบังแสงแดดนะครับในตามท้องตลาดนะครับไม้ชนิดนี้นะครับต้นปีบนะครับก็จะมีจำหน่ายนะครับเป็นไม้นิ้วนี่ค่อนข้างเยอะนะครับผมไม้นิ้วที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด1นิ้วนิ้วครึ่ง2นิ้ว3นิ้ว4นิ้วนะครับ ซึ่งต้นปีบนะครับเป็นไม้ที่ถ้าปลูกตั้งแต่ต้นเล็กนะครับก็จะได้ฟอร์มที่สวยเพราะว่าเขาจะโตเร็วนะครับผมและถ้าหากใครใจร้อนก็อยากจะเอา ต้นที่สูงประมาณสัก2เมตร2เมตรกว่าที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด1นิ้วครึ่งถึง2นิ้วก็มีจำหน่ายนะครับลองไปหาซื้อมาปลูกนะครับแต่ข้อควรระวังในการปลูกต้นไม้นิ้วนะครับผมก็อย่าไปขุดฝังลึกเกินไปนะครับถ้าหากเป็นบ้านจัดสรรที่มีการระบายน้ำไม่ดีเพราะว่าอาจจะส่งผลนะครับต่อการระบายน้ำของรากนะครับอาจจะทำให้รากมีปัญหานะครับผมครับต้นต่อมานะครับต้นที่3นะครับได้แก่ต้นชงโคนะครับต้นชงโคนะครับว่ากันว่านะครับมีถิ่นกำเนิดนะครับมาจากทางตอนใต้ของจีนและฮ่องกงนะครับเนื่องจากว่าไม้ชนิดนี้ครับจะมีใบนะครับที่มีลักษณะคล้ายนะครับกีบเท้าของวัวนะครับ เลยมีความเชื่อว่านะครับเป็นไม้ของพระนารายณ์อันนี้คือตามความเชื่อนะครับต้นชงโคนะครับผม จะมีนะครับดอกนะครับที่ออกเป็นช่อนะครับตามปลายกิ่งนะครับและลักษณะดอกของต้นชงโคนะครับคล้ายๆดอกกล้วยไม้นะครับต้นชงโคนะครับค่อนข้างจะมีกิ่งเปราะหน่อยนะครับเพราะว่า ต้นไม้ชนิดนี้เป็นต้นไม้ที่โตเร็วนะครับผมทำให้เจริญเติบโตได้เร็วกิ่งก็สูงเร็วแตกเร็วเนี่ยครับก็ทำให้บางทีก็จะกิ่งเปราะหน่อยถ้าเกิดว่ามีความรุนแรงเกิดขึ้นอย่างเช่นลมแรงมากหรือว่ามีอะไรหล่นใส่แรงๆก็อาจจะทำให้หักได้นะครับต้นชงโคนะครับผมเป็นไม้ที่ชอบแสงแดดนะครับและก็ชอบดินร่วนดินร่วนปนทรายดินที่ระบายน้ำได้ดีนะครับไม้ที่นี้ครับหากเขาผลัดใบไปแล้วนะครับและแตกใบใหม่ออกขึ้นมานะครับทรงพุ่มของเขานะครับจะแน่นทึบดีนะครับบังแสงแดดได้ดีนะครับและต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับให้ปลูกพื้นที่ที่ กว้างสักนิดหนึ่งมีระยะห่างสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าทรงพุ่มของเขานะครับจะแผ่ออกไปด้านข้างนะครับผม นะครับเหมือนกางร่มเลยนะครับผมแต่ถ้าหากเขานะครับแตกพุ่มนะครับเจริญเติบโตได้เต็มที่แล้วนะครับด้านใต้ของทรงพุ่มต้นไม้นะครับสามารถหาโต๊ะเก้าอี้สวยๆนะครับมานั่งหลบแดดนะครับผม อากาศสดชื่นให้ร่มเงาดีนะครับผมครับผม ต้นต่อมาชนิดที่4นะครับได้แก่ต้นประดู่นะครับต้นประดู่ก็เป็นไม้ยืนต้นอีกชนิดหนึ่งนะครับที่นะครับเจริญเติบโตได้เร็วนะครับผมบางครั้งกิ่งก็อาจจะเปราะบ้างนะครับกิ่งอาจจะเปราะง่ายนะครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นไม้ที่เจริญเติบโตเร็วนะครับว่ากันว่าต้นประดู่นะครับถ้าหากเจริญเติบโตเต็มที่นะครับเขาจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ20ถึง25 เมตรเลยนะครับแต่ถ้าหากว่านะครับเราจะนำไปปลูกตามที่ต่างๆหรือปลูกในบ้านเรานะครับไม้บางชนิดหรือว่าต้นประดู่ถึงแม้มันจะโตมากนะครับเราควบคุมการเจริญเติบโตของไม้พวกนี้ได้ด้วยการตัดแต่งกิ่งนะครับดูแลเพื่อไม่ให้ทรงพุ่มของเขาโตและใหญ่เกินไปนะครับควบคุมการเจริญเติบโตนะครับเขาก็จะสามารถปลูกในบ้านเราได้นะครับเพราะข้อดีของเขาคือเขาเป็นไม้ที่มันโตเร็วและให้ร่มเงาได้เร็วนะครับ ไม้ชนิดนี้นะครับจะผลัดใบนะครับก่อนที่จะออกดอกนะครับผมไม้ชนิดนี้ครับ และหลังจากออกดอกก็จะติดฝักนะครับติดฝักแล้วก็มีเมล็ดนะครับไม้ชนิดนี้นะครับนิยมขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดนะครับบางทีอาจจะมีคนนำไป ปักชำกิ่งก็มีนะครับผม ต้นประดู่นะครับจะเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนซุยนะครับผมและก็ต้องการน้ำปานกลางนะครับเนื่องจากเป็นไม้ที่เจริญเติบโตได้ดีให้ร่มเงาได้ดีก็เป็นไม้ที่ชอบแสงแดดจัดนะครับผมหากนำไปปลูกกลางแจ้งที่มีแสงแดดจัดนะครับต้นประดู่นะครับก็จะเจริญเติบโตได้เร็วนะครับและแตกทรงพุ่มได้อย่างสวยงามนะครับผมเป็นต้นไม้อีกหนึ่งชนิดที่มาแนะนำให้ลองนำไปปลูกนะครับต้นประดู่นะครับผม ต้นต่อมานะครับต้นที่5ได้แก่ต้นจำปีนะครับต้นจำปีบางคนก็เรียกจุ่มปีนะครับผมทางภาคเหนือนะครับ ต้นจำปีนะครับเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะครับความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 20 เมตรนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าจำปีนะครับเป็นไม้ที่ไม่ผลัดใบนะครับผมนะครับจากประสบการณ์ที่เจอนะครับ ความรู้ที่มาให้วันนี้นะครับไม่ได้ท่องตำรามานะครับจากประสบการณ์จริงนะครับต้นจำปีนะครับหากขาดน้ำหรือน้ำน้อยเกินนะครับหรือไปปลูกที่เป็นดินร่วนเป็นดินทรายแล้วไม่ค่อยรดน้ำนะครับผมต้นจำปีนะครับจะทิ้งใบนะครับผมจากประสบการณ์ของผมนะครับในตำราอาจจะเขียนว่าไม่ผลัดใบนะครับแต่จากประสบการณ์ที่ผมพบเจอมาครับก็คือต้นจำปีนะครับ หากน้ำน้อยนะครับและปลูกในดินร่วนบนดินทรายและ ดินที่มันระบายน้ำได้เร็วเกินนะครับผม ไม่มีการรดน้ำอย่างสม่ำเสมอในช่วงฤดูร้อนนะครับ ในช่วงฤดูร้อนนี่ครับถ้าหากเขาได้รับน้ำน้อยต้นจำปีนะครับจะทิ้งใบและผลัดใบเลยนะครับจากประสบการณ์ที่ผมพบเจอนะครับผมทรงพุ่มของต้นจำปีก็จะเป็นไม้ทรงพุ่มทรงกระบอกนะครับผม ลำต้นสีน้ำตาลแตกเป็นร่องทีๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นไม้เจริญเติบโตได้เร็วเหมือนไม้ชนิดอื่นที่ผมกล่าวมานะครับก็จะมีกิ่งเปราะหักง่ายหน่อยนะครับผมใบของเขานะครับเป็นรูปรีปลายแหลมนะครับเรียงสลับกันนะครับตามกิ่งนะครับดอกของดอกจำปีนะครับผมจะเป็นดอกเดียวสีขาวและมีกลิ่นหอมนะครับผมต้นดอกจำปีนะครับดอกของเขานะครับ มีคนนิยมนำไปวางในห้องนอนห้องน้ำห้องรับแขกนะครับผม เพื่อนะครับปรับอากาศให้มีกลิ่นหอมนะครับผมสำหรับต้นจำปีนะครับ เนื่องจากว่าต้นจำปีนะครับมีทรงพุ่มทรงกระบอกนะครับเราอาจจะปลูกห่างจากตัวบ้านไม่มากมายก็ได้ครับระยะห่างจากตัวบ้านอาจจะประมาณ 2-3 เมตรนะครับก็ปลูกได้แล้วนะครับเพราะว่าทรงพุ่มของเขาจะสูงขึ้นไปด้านบนและก็แตกออกมาด้านข้างพอประมาณนะครับผมสำหรับต้นจำปีนะครับผมต้นที่ 6 ต้นไม้ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับได้แก่ต้นอโศกน้ำนะครับผมต้นอโศกน้ำนะครับในตำราดั้งเดิมบางที่ก็เรียกต้นโศกต้นโศกนะครับมีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่แถวอินเดียนะครับผมต้นอโศกหรือต้นโศกนะครับต้นอโศกน้ำนะครับก็จะเป็นไม้ชนิดหนึ่งครับที่เจริญเติบโตได้ดีนะครับจากประสบการณ์นะครับผมเนี่ยครับเก็บเมล็ดมาเพาะเองนะครับต้นอโศกนะครับเมื่อมันติดฝักแล้วนะครับฝักมันแก่แล้วท่านนำฝักมันนะครับมาเพาะเมล็ดเองเลยก็ได้ครับมันก็ออกง่ายอยู่นะครับ ต้นอโศกน้ำนะครับหากเราปลูกตั้งแต่ต้นเล็กนะครับเวลาโตขึ้นมานะครับจะได้ทรงพุ่มที่สวยงามนะครับผมทรงพุ่มของต้นอโศกน้ำนั้นนะครับหากที่มันเจริญเติบโตได้เร็วนะครับในดินดีนะครับมันจะมีทรงพุ่มนะครับที่สูงขึ้นไปด้านบนก่อนสักระยะแล้วค่อยแตกด้านข้างนะครับ แต่ถ้ากับดินบางชนิดนะครับที่นะครับ มีน้ำลดไม่ค่อยสม่ำเสมอจากประสบการณ์ผมนะครับมันก็จะแผ่ออกด้านข้างนะครับ สูงช้านะครับจะเป็นต้นที่ สูงขึ้นไปนิดเดียวนะครับทรงพุ่มประมาณแค่ประมาณ 2-3 เมตรเนี่ยก็มีทรงพุ่มที่แผ่ออกด้านข้างไปแล้วนะครับผมอโศกน้ำจะมีดอกนะครับสีส้มและสีเหลืองนะครับ บางที่เขาก็เรียกว่าต้นส้มสุกนะครับต้นไม้ชนิดนี้ก็กระจายพันธุ์นะครับในเขตภูมิภาคอินโดจีนลาวเวียดนามอะไรแถวนี้นะครับแถวบ้านเรานะครับอาจจะมีตาม ริมลำธารป่าดิบแล้งดิบชื้นนะครับที่ความสูงระดับน้ำทะเลประมาณ900 เมตรนะครับผมแต่นะครับจากประสบการณ์ที่ผมปลูกนะครับผมแนะนำเลยนะครับต้นอโศกน้ำนะครับเป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีทรงพุ่มครับแน่นหนาทึบนะครับให้ร่มเงาได้ดีนะครับและข้อดีของไม้ชนิดนี้นะครับผมเขานะครับไม่ผลัดใบนะครับนอกจากไม่ผลัดใบและเวลาออกดอกก็ยังไม่ผลัดใบนะครับผมดอกของเขานะครับเวลาเราเด็ดมาดมนะครับผมจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับสดชื่นนะครับผมสำหรับต้นอโศกน้ำนะครับผม คนที่นะครับ อยากจะ หาต้นไม้มาปลูกนะครับสำหรับต้นอโศกน้ำเป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ผมอยากแนะนำลองหามาปลูกนะครับผม ถ้าใครที่นะครับไม่ใจร้อนมากนะครับไปซื้อต้นอโศกน้ำต้นกล้าที่สูงประมาณเมตรนะครับประมาณเมตรหรือ80เซนราวๆนี้นะครับไปปลูกนะครับก็จะโตเร็วเหมือนกันครับและก็ไม้ที่เป็นต้นกล้านี้เวลาเราปลูกเวลาทรงพุ่มเขาโตขึ้นมาจะสวยงามมากนะครับจะสวยกว่า ไม้ล้อมนะครับบางทีไม้ใหญ่แล้วนะครับเราไปล้อมมาปลูกนะครับทรงพุ่มนะครับ จะไม่สวยเท่ากับต้นที่ปลูกมาตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับผมดังนั้นนะครับไม้ยืนต้นที่กล่าวมาทั้ง6ชนิดนี้นะครับท่านลองนำไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปซื้อต้นไหนมาปลูกนะครับสำหรับท่านนะครับที่ถามมานะครับวันนี้ก็มาแนะนำให้ฟังแล้วนะครับว่าไม้ยืนต้นที่โตเร็วนะครับผมและบังแสงแดดให้ร่มเงานะครับผมก็ลองไปศึกษาหาดูแล้วก็ลองไปเดินดูตามตลาดซื้อหามาปลูกที่บ้านนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ